เพราะองค์องค์องค์หนึ่งคือไม่มีการตัดแต่งรูป
อืม
ประวัติมีการเข้าทรงอะไรต่ออะไร
อุ้ยสวยมากเลยค่ะอาจารย์
เศษหินที่เขาแกะด้วยพระธาตุแกคงถือศีลเป็นเจแถวนี้
อืม
ตอนเรือตอนเรือล่ม
ไม้ตะเคียนมาผ่าแล้วก็
อ่าเอามาเป็นท่อน
แปรรูปเป็นอย่างนี้
ร้านออนครับพี่ยังเด่นเลย
ๆพระลานโคน สร้างพญานาค
มาสักการะกัน
ใช่ใช่
โอ้สวยงาม
เยอะเก็บไปเยอะ เก็บน่าจะหลายหมื่นเก็บ
เออวันนี้มีโอกาสได้มาจริงๆแล้ววัดสามร้อยยอด ขอพรพ่อปู่ห้าดอก บนบานพ่อปู่เจ็ดดอกแก้บนพ่อปู่เก้าดอกแค่ขอพรพ่อปู่ก็พอค่ะ ต้องไหว้ข้างนอกใช่ไหมคะ
ทองได้ เพราะองค์องค์องค์หนึ่งเนี่ยเขาไป พ่องานประจำปีลูก
ตอนข้าวสารหลังใหม่จะยิ้มได้
นี่ก็เป็น
อืมประวัติใช่ไหมครับ
ตำรวจตำรวจเขาจะไปจับหลอกลวงประชาชน ลูกศิษย์เขาทำพิธีครั้งออกมาเป็นนี่เลย ติดนิ้วเหมือนคนโบราณถ่ายไปปีศูนย์เจ็ดประชาชน
ค่ะ
อันที่เพิ่งร่างทรงเพิ่งเสียไป
มือตรงนี้นะคะ
อ่านิ้วเหมือนคนแก่
เหมือนนิ้วก็คือ
ๆ
ยืนยันกันผ่านมาว่านิ้วเหี่ยวๆเหมือนคนแก่เลยจริงๆนะคะ
คนนี้เหี่ยว ใช่ใช่
อย่างหนวดเคราเนี่ยก็อาจจะทำต่อเติมตัดต่อได้แต่ว่า
ใช่ใช่ นิ้วมือ
มือเนี่ย คนที่อยู่ในเหตุการณ์สมัยก่อนก็ยืนยันว่ามือนี่เหมือนคนแก่เลยจริงๆใช่ไหมคะทั้งที่ร่างทรงเป็นผู้หญิงสามเจ็ดเองคือก็ยังไม่แก่
เขาเป็นคนเก่า อายุ ไม่แก่ ตำรวจเห็นเลยตำรวจไม่จับเลย คนไม่หาแบบมีงานเลย
ตอนแรกมีคนไปแจ้งความเหรอคะอาจารย์ว่าหลอกลวงล่อลวงประชาชนเงี้ยตำรวจก็จะมาจับ
ใช่ ใช่ ใช่คนไม่หา
แต่พอตำรวจมาเห็น
ใช่
ก็ไม่จับเลย
ไม่จับ
ครับเป็นเป็นหินพระธาตุที่ชาวสามร้อยยอด
ยอดเขา
เราเปิดดูได้ไหมคะ
ประวัติ
ได้ครับเปิดดูได้
ประวัติแกมาเรือสำเภาแล้วมาเรือมาล่มก่อนเป็นทะเล
อุ้ยสวยมากเลยค่ะอาจารย์
เศษหินที่เขาแกะด้วยพระธาตุแกะพระพุทธรูปเรือๆเขาก็แกะเป็นพระองค์เล็กๆยอดเขาไม่เห็นแล้วครับ
อืม
เหมือนไหม
อ๋อเหมือนเยอะเลยนะ
ฮะ แกคงถือศีลเป็นเจแถวนี้
อืม
ตอนเรือตอนลงเจเก่า
ค่ะ ลุงเจเก่าก็สวยเนาะ
อันนี้ก็ร้อยปี
ตอนนี้ร้อยสองปี
ดูได้เลย
ค่ะ
ดูตะเกียบเตา
เป็นเสาจริงเหรออาจารย์
เตาจริง กลายเป็นหิน ได้มาจากเขาหลักชวีชุมพร
บอกว่าเป็นแร่เหล็กไหลเหรอ
ได้มาหาใหม่ๆขึ้น ขึ้นไปดูวิหารพระธาตุทำด้วยไม้ตะเคียนสามร้อยต้น
โอ้
ขุดไม่ได้ดินนะ
หน้าค่ะเท่า
อ่ะ
ข้างหลัง กี่ร้อยต้นนะคะสามร้อยต้น เอาไม้ตะเคียนมาผ่าแล้วก็
อ่าเอามาเป็นท่อนๆขุด
แปรรูปเป็นอย่างนี้
ฝั่งซ้ายอยู่
มาจากไหนมากมายคะไม้
ส่วนปรานบุรี ป่ามาก
เขื่อนปรานบุรี
อ่าที่นักเที่ยวป่ามา
ค่ะ
พอมันยาวร้อยโลก็เดินไปหาเรื่อย
ไม่มีผีหลอกแล้วมั้งอาจารย์
ไม่มีอ่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ไม่เสร็จ
เนี่ยเหรอคะ
ต้นเดียว
แล้วก็เอามา
อ่า
ผ่าแปรรูปเป็นไม้แผ่นกระดานอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนไปขุดทรายลึกอะโผล่กิ่งมันลึกเลยแต่ตอนแรกว่าจะไม่ขุดแล้วมันก็โดนจิตโดนใจให้ขุดพอขุดดูยาวสามสิบเมตร
โอ้ ค่ะ
ฟ้าผ่าลงมาจากเขาสามยอดเจ็ดตัน
โอ้
ลงมาฝั่งทางรถยนต์
แกะสลักเป็นพระรูป
ตอนแรกนึกว่าจะหินที่ไหนมาแกะ ขุดไปขุดหินอยู่ฝั่งทะเลฝั่งนู้นขุดอยู่เจ็ดวัน ขุดไม่ขุดไม่ขึ้นผ่านมาเจ็ดวันฟ้าผ่ามาให้ฝั่งนี้เลยแล้วหมดปัญญาแล้วจะนึกว่าจะไปเอาที่ไหนนะ มีฟ้าผ่าลงมาให้ หินฟ้าประทาน
โคดมสมใจนึก เป็นหินฟ้าประทานที่ฟ้าผ่าลงมา
ไม่ได้ไม่พอพอ
มากเลย
อ่า ไม้ตะเคียน
ถ้าเป็นบ้านคนนี่คือเจอไม้ตะเคียนนี้ก็ไม่มีใครกล้าอยู่อาจารย์
ใช่ใช่ไม่ใครกล้าอยู่
ใครจะไปกล้าอยู่ไม้ตะเคียนสามร้อยต้น
เนี่ยมีอยู่ต้นท่านไม่ยอมมาเป็นกระดานเดี๋ยวไปดูฝั่ง ท่านอยากมาเป็นพระ ไม้ต้นนี้อยู่ในวังพญานาคเลย น้ำลึกไปสิบเมตร
แล้วรู้ได้ยังไงคะว่าเขาไม่อยากมาเป็นไม้กระดานอยากเป็นพระ
โอ้
มันโซ่กี่เส้นกี่เส้นเขายกคานหมด
อ่า
เลยต้องจุดธูปบอกถ้า ขึ้นมาเบาๆก็จะมาแกะพระให้คนบูชากัน
อ่า
ผลปรากฏว่าใช้ผ้าใบเก่าๆทีเดียวขึ้นเลย
อืม
เบาเหมือนนุ่นเลย เลยต้องมาแกะพระ
ดีนะเรายังไม่ไปลงเรือฝนตก
ไม้ต้นนี้ยาวยี่สิบเมตร พอตัดหัวท้ายน้ำมีแดงไปแดงเป็นสีเลือดเลย
อืม
ที่ว่าได้มาสามร้อยต้นไม่มีแดงนะมีต้นนี้แดงแดงแล้วทองเลยเหลือน้อยๆน้ำเหลือแปะๆนิด
โอ้แต่ละ
ๆยาวยี่สิบเมตร
เห็นความเป็นไม้ยังอะเห็นเป็นไม้ที่แบบตัดอยู่ข้างหลังนี่คือไม้ตะเคียน
ใช่
ไม้ตะเคียน
ชอบเสร็จแล้วเอาว่า
หลวงหลวงพี่ช่างที่ไหนมาปั้นนะ
ปรากฏ
สกลนคร
เกี่ยวนะทำด้วยเพชร เพชรน้ำผึ้ง เพชรสีน้ำผึ้ง
ต้องทางคนทางนู้นนะ
เจออยู่ในก้อนหินอ่ะเหมือนพอ
ปั้นพญานาค
ค่ะ
ผ่าผ่ามาอยู่ในก้อนหินเขาไม่มีใครรู้
อันนี้ต้นนี้ ยาวเท่าไหร่นะคะอาจารย์
มันแปดเมตร
แปดเมตร
ตอนที่ว่าเจอนี่หน้าประมาณเกือบยี่สิบเมตร อย่างเงี้ย
ตัดแบ่งตรงนี้องค์นี้เหรอคะ
แล้วนี่ นี่ต้น นี่ได้ไถ่ชีวิตมาอันนี้พ่อยอดอย่างเดียว
อ๋อ คนละต้นเหรอคะอาจารย์
โยมเนาะคนก็ผ่านมาแล้วก็มา
ไม้เขาเป็นง่ามหนังติ๊ก ไม้เขายาวยี่สิบเมตร
ละไหว้พระที่วัด
อ๋อ คือต้นที่ที่อาจารย์บอกว่า
นี่ลูกทั้งนั้นเลยนะลูกมาที่นี่เลย
เขาไม่อยากเป็นไม้กระดาน
อ่ะ
เขาขึ้นยังไงก็ไม่ขึ้น ต้องไปจุดธูปบอกว่าถ้าเกิดว่าขึ้นง่ายๆจะมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปให้อย่างเงี้ย
อ่ะ
ก็ขึ้นมาเลยเบาๆเป็นตรงนี้เป็นยอดตะเคียนเหมือนกัน
ลอง ยอดตะเคียนยอดตะเคียนก็เป็นง่ามหนังติ๊กเนี่ยกับโพ
ยอดตะ อ๋อ อันนี้มีต้นโพขึ้นแล้วเหรอ
กับตัว แกะเป็นกับโพ เนี่ยอธิษฐานเลย แก้วพุทธรูปองค์ใหญ่อธิษฐาน อยากได้อธิษฐานถวาย นี่ไป ไป มองลง ไม่ตั้งเลยไว้ที่ปาก
แล้วลูกแก้วนี่คือเอาไป
ไว้ที่ปากองค์ใหญ่
ไว้ตรงไหน อ๋อ ตรงองค์ใหญ่เลยเหรอคะ
เด็กลูกเดียว
องค์อื่นใส่หมดแล้วอยู่ตรงไหนนะอาจารย์
อยู่ใต้ลิ้น
อยู่ใต้ลิ้น อ๋อ หนูเห็นละ
อ่า
ไว้อยู่ใต้ลิ้นองค์ใหญ่นะคะองค์ใหญ่ยัง
พระธาตุ
สวยงามมากเลยค่ะ
นะ จะได้ไหมครับ
โอ้ สวยจริงๆอ่ะ
เป็นยาวร้อยหกสิบเมตร กลางสิบเมตรแล้วสอง
นี่เหมือนพามาชมก่อนว่า เดี๋ยวจะสร้างเป็นที่แบบให้คนเข้าไปลอดเข้าไปปิดทอง เดี๋ยวเราจะลองพาเข้าไป เราจะเข้าเป็นลักษณะนี้ค่ะ พญานาคความยาว ร้อยหกสิบ เมตร
พญานาคมุจลิน
ก็จะเดินมาอย่างนี้
อืม ลองได้
อันนี้ก็คือเป็นเกล็ดพญานาคเหรออาจารย์
ใช่ใช่
ที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่เจ็บจริง จะทำบันไดขึ้นไปเอื้อมไปติดได้
อ๋อ ตรงนี้จะเข้ายากละเจ็บเท้าละ
อ่าเนี่ยจะทำบันไดตรงเนี้ย
อ๋อจะมีบันไดอยู่ตรงนี้นิดนึงก็ให้คนขึ้นไปติดทอง
อ่าด้านหน้า อ่า
องค์พระ
ใช่ เอาไว้เลย
อันนี้เหมือนพามาชมเบื้องต้นก่อนว่า เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาสักการะกัน
ใช่ใช่
โอ้สวยงามจริงๆอาจารย์
อ่ะ
สวยงามมากเลยค่ะอาจารย์
ตอนพอฝน
ยิ่ง ยิ่งใหญ่
ปางวัดสามวันสามคืน
มาก
วันแกะสลักไงองค์พระ
โอ้ใหญ่จริงๆอาจารย์ทำใหญ่จริง
อ่ะใช่ฟางไงคนมาลอดเข้า
ๆค่ะ
ทำให้ฟางไว้หมดเลย
มันออกแบบให้อาจารย์ค่ะ
อ๋อคิดเอง
คิดเอง
นึกเอง
โอ้โหอาจารย์เก่งมากเลยค่ะ
ถ้านึกนึกไว้แล้ว
โอ้สวยมากเลย อาจารย์ก็คิดเก่งนะคะ
อ่ะถ้านึกนึกเออสงสัยคนได้คนอยากจะปิดทองหลวงพ่อถ้าทำเบียดเบียดเขาก็เอื้อมปิดไม่ถึง
เออ อืมค่ะ
เออต้อง
อืม โอ้ดีใจจังเลยได้เข้ามาชมก่อน
อืม
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวจะต้องมากราบอีกสักรอบอาจารย์
เอาว่าสักปีประมาณปีนึง
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวโยมถามน้อง
ใช่ ใช่ใช่ ไปช่วยอะไรน้องๆมาช่วยสร้างเกตมั่งเหรอ เกตละสิบบาท ใช้เยอะเกตใช้เยอะ เกตน่าจะหลายหมื่นเกต
เรือที่ท่าเรือ
เนี่ยจากตรงนี้จะมีตัว
อ๋อเดี๋ยวจะไปลงเรือเหรอคะ
บอก
ใช่
กลับ
จะหมดจะหมดเวลาที่ท่าเรือตะแดง ที่ว่าหินพระธาตุที่ว่า ที่ว่าแกะให้พี่นะ
อาจารย์เดี๋ยว โยมจะเอาไปลงคลิปก่อนจะได้มีคนเห็นเยอะๆแล้วเดี๋ยวเสร็จ
อยากให้คนมาช่วยสร้างเกต
เขาจะได้มาช่วยกันสร้างเกตให้อาจารย์ใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ แต่เฝ้าพระธาตุแต่นี่กำลังแกะออกมาเลย
อ๋อ ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมคะ ท้าวเวสสุวรรณแกะจากแก่นมะขาม ก็คือให้คนเกรงขามเพื่อให้เฝ้าพระธาตุ
ต้นมะขามเอาแต่แก่นอย่างเดียว กำลังแกะแกะอีกตัว
ต้นไหนตกน้ำมัน
ต้นนี้
อ้าวแล้วไหนอาจารย์บอกไม่มีอะไรแล้วทำไมยังตกน้ำมันอยู่อ่ะ
อ๋อเสาเก่า
อ๋อ
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ตะเคียนมะค่า
อ๋อ
จะเป็นหินพระธาตุทั้งหมดเลยพื้นพื้นไม้ตะเคียนพื้นไม้ก็ตะเคียนเจ้าแม่ก็อยากได้บุญจุดธูปบอกท่อนไหนขึ้นมาแล้วมาสถานด้วยกันขอให้เห็น
อุ๊ย ขนลุกเลย
ไม้ตะเคียนหมด
อาจารย์คะเป็นหินจากเขาสามร้อยยอด
นี่ถ้ำมังกรที่ว่าไปอธิษฐานเมื่อกี้เนี่ย
นี่ก็เหมือนกันครับ นี่ก็ ราคาเกือบ
อันนี้มีหินลูกแก้วอยู่ข้างในนี่
ใช่ครับพี่มันจะจะเป็นแบบนี้เองเลยนะจะเป็นชั้นๆแบบนี้เองเลยไม่ต้องปลุกเสก
เออมีหินลูกแก้วอยู่ข้างใน
ใช่ครับจะเป็นชั้นๆถวายก็เยอะอยู่
แบบเนี้ยคือมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทรัพย์สินของแผ่นดินเนี่ยแล้วคนก็ไปขโมยตัดกะว่าจะเอาไปคงไปขายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ใช่ ก็ไปแกะเป็นเป็นหินพระธาตุทีแรกเขาไปตัดมาแล้วแต่หินก้อนเนี้ยไม่ลงพี่ก็เหมือนกับองค์พระแบบไม่ลง
อ่าฮะ
แล้วพอเวลาคนตัดอะเขาอธิษฐานว่าถ้าลงมาแล้วจะเอามาถวายวัดสามเม็ด
ต้องตรงเท่านั้นเลยยอด
คือก็
ละห้าหมื่นเลย
อืม
ที่ไต้หวันรับซื้อกันนะนะ
ก็สอดแสวงที่เห็นอันนี้จริงๆเขาเหมือนหินงอกหินย้อยอะที่มันมีประกายระยิบระยับอะ
อ่าใช่ใช่ครับ ครับ
อ่าหินสวยมากเลยเนาะอืม อันนี้ถ้าสัพพธาตุ
ใช่ประมาณ
ท่านประทานมาให้ใช่ไหมคะให้มาอยู่มาประจำที่วัดนี้
ได้สิบกว่าแผ่น
ถ้าเราไม่มี
ที่ต้นโพ
อยู่ไม่ได้นะ
อ๋อโคนเขา
อ่าโคนเขา
ค่ะโคนก็มาทำเป็นประตู
อ่าได้สิบกว่าแผ่น ยอด
เขียนนะคะดูความใหญ่
นะครับเที่ยวทับสมุกไง ไม่สวยนะ
ค่ะอาจารย์
แต่เขาตามมาไงอย่างนี้ตอนเนี้ย ยอดตะเคียนหักลงมาฟ้าผ่าก็ลงมา ถ้าไม่ลงไปส่งน้ำก็ไม่
อ๋อไม่ลง
ยอดตะเคียนไม้เลย
นี่อาจารย์เอาไปตั้งที่ไหน
ตั้งไว้เรื่องเดียว ทำให้ลงไปส่งน้ำก็ไม่เจอมันมันมันร้อนๆหาไม้ดับดอนมาตี บางทีมันใจร้อนหาไม้
เอาเอาเอาว่าป้ามา
ขนาดพาไป น้ำลง